วันนี้จะตัด
วันนี้สวนยายเท
อะไรนะ
วันนี้
อืม
นางบานสามจะพามาชมสวนคุณครูเท
โอ้ย
ปลูกอะไรบ้างคะ
โอ้ยเบาล่าเลยเนาะ
เออเออ
อันนี้อยู่บ้านกุศเทียนเด้อค่ะ มึงเนี่ยปลูกผักสวนครัวปีนี้นะ <laughs> ปลูกบัก <laughs> ไม่ดอก เอาจับบักบวบกันให้แน่
ใส่ใส่ใส่
แจ้งบักบวบให้หมอสามเบิ่งได้จ้าผลงาน
โอ้โอ้ยุครูพี่บอกอปฏิโท
บักบวบ
ปาดบักบวบ
โอ้ย
หน่วยใหญ่มากค่ะ บักบวบบักเขือ
บักบวบกับหน่วยงามบักเขือกับหน่วยอ้วนมึงเนี่ย
อืม
แม่นอยู่บ่ละ ภาษาเวียดว่าไงเพิ่นสอนยายได้อยู่เด้
เอิร์ธ
ภาษาเวียดว่าไงแม่
เอิร์ธ
พูดสิ
เอิร์ธพูดสิเอิร์ธ
เอิร์ธหูจักได้ไงฮะ
Guava.
มาจับหน่อย
Where's the guava?
สมอง
It's so tiny.
อื
อ่าเราต้องทำยังไงให้มันนะ
ม
เอาอะไรมันออกนะ
อัน ยายสามบอกว่าเอายาอะไรออกก็ไม่รู้
นี่เอาเอาอันนี้ออกเนาะ
เอาพุยุออกโอ
เพราะว่าไม่ให้
้ ไม่ให้แมลงบ่
แมลงมัน
อ๋อ
เข้าไปใช้แล้วก็
เออ ห่อบอบานี่
ห่อ
โอ้เคล็ดลับ
โอ้โหดกนะนี่ป้าเทมันดกนะ
ถ้าดกไปให้เอาออกบ่ อืม
อืมเนาะ
ไป
ไม่เป็นไรเท่านี้ก็โอเค
เดี๋ยวสิพาร้านไปโอเคเดี๋ยวจะจะไม่เด็ดออกอยู่ละห่อเนาะ
ค่ะ อืมอืม
อันนี้
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
เขาเรียกอะไรภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ
Chili.
โอ้ยหันหน้าไปหาหน้ายาสามอ่ะเอามือมาจับสิ
เขาเรียกอะไรนะ
นั่งแบบห้อง อะไรนะ
Chili.
ดังๆไม่ได้ยิน
Chili.
ดังอีก
มานี่มานี่ <laughs> Walk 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 here. มา
เอาให้คุณยาย
นาที
มันจะเปื้อนมือหนู
เดินมาแล้ว
สิพาเพิ่นไปซื้อไอติม
ไปรับกับย่า
เอ๊ะเดี๋ยวยอนดู ขอบคุณนะคะสามกันหน้าอันบ่งาม
ได้ ได
<laughs> เอางามหลายสิว่าสิทยา
้
<laughs> มะเขือเทศนะสามมาเก็บเอาเด้อ
ปลอดภัยปลอดภัย เดี๋ยวเก็บเลยเนาะ
หืม
โอ้ยบักเขือเทศสิเก็บเลย
บ่เก็บมันตกลงมันเน่าหมดเลยน่ะ
สิเก็บเลย
เก็บตอนนี้เลยบ่
เก็บตอนนี้เลย
อันบ่เน่าเลย
โอ้ย
นี่อันนี้ก็บ่มีหมองปลูกมาจุ๊บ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 ไว้ได้เนี่ย บักพริกก็มีแต่ว่าอันนี้บ่ปานไหนบ่ได้ปลูกมันเกิดเองอันนี้
เฮ้ย
เอามองเดือนเมษา
อ๋อบ่บ่ลกมันเนาะ
มันสิเป็น อืมมันสิเป็นคือ
บ่ลกมันอ๋อนี่นี่นี่มันกำลังปง
นี่เด้ต้น อืม นี่จะตัดทิมเด้อต่อมันมันมานี่เด้อ
อื มอืมอืม
นี่มาเบิ่งอีมานี่สิสิจงไว้นี่ อันกันที่ว่าฉันเอาได้
กัญชาอย่าถ่ายเด้อมันว่า
ตายลูก ตายเด้อ
อย่าถ่ายกัญชาเด้อ
ก็จีว่าบ่ปลอดภัย
บ่เป็นหยัง
เนี่ย นี่เด้นะซา
อาปาจิโต
นี่เด้
ตันซ่อนเนาะแม่
มันก็เกิดแบบนี้บานนี้
อืม
นี่ ถ้าถ้าเอาหัวไปแล้วมันก็เกิดเป็นแหนงบาน
อ๋ออ๋อเป็นเป็นแหนง เกิดแขนงแขนง
เอาไปพัดนี่มันจะอ่อนกว่าคะน้า
แขนงกะหล่ำ
อืม
แหนง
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 กะหล่ำ
กะหล่ำอ๋
กะหล่ำจะแซ่บ
เขาเจ้าขายอยู่
อ
กว่านี่
เออ
เห็นเขาขาย
นี่ เด็ด
แหนง
เออ
ไปเลย
กะหล่ำ
แขนงแหนง
เพิ่นว่าแซ่บ
อืมอืม
กะหล่ำ
อันนี้เพิ่นแก้โพดตัดกะหล่ำ
ค่ะ อ๋อกะหล่ำปลูกได้จักเดือน
กะหล่ำกะจน เอาหัวใหญ่ๆนี่ฝากเมื่อมุกดาหารฝากแม่ดองเพิ่นเอาปลามาฝากเขาก็เอาผักไปฝากเพิ่น
อ๋อ อืม
ปอกสปลอดสารพิษได้นี่นะ อุ๊ยมันก็เน่าแล้ว อุ๊ยบ่ดีดอก
อื มนิดหน่อยนิดหน่อยปลอดปลอดสารอีหลี
นั่นเก็บหลายมันเน่าอืม บ่เอา
ปลอดสารอีหลี
อืม เดี๋ยว เอาตัวนี้มั่งนี่เนาะ
อ้าว
เดี๋ยวจังเอาไว้เบิ่ง